คันทุน
ไปได้ไหมถ่ายคลิปนะ
คันทุน
ไอ้ง่วนอ่ะโอ้ย
คันทุนคันทุน คันทุนไปไปไป เอามามามานี่นี่นี่ เอาเข้าไปทำไม สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสู่คนเนาะ มันได้กลับมาเฮือนน้องวิวลี่คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิชวนไปไสมานี่ หาเพื่อนก่อน ไปทางใดกันหมดแล้ว นอนแหกอยู่อันนี้ อีปอมรับแล้วอีปอม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้ยโอ้ย ใช้กระเดือย
เรืออย่างนี้ได้อุ้ม
อ๋อ
เรือไหนเรือไง
อันนี้กระแดะอันนี้ กระแดะอันนี้ สบายดีเด้อกระแดะ ประมาทคอมันง่ายแท้ วัดโซ่
สบายดีจ้ะ
ตอแหลแท้
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลยสะ ใช่เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนะเฮ้ย เอามาแกงไหม เอามาแกงไหม
บ่ได้ยินมาบอกได้แล้วได้แล้วอาหารกินแรงอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วอาหารกินแรงอ่ะมาแบ่งกันกินดีกว่าเห็นว่า ผู้สาวว่าจะได้กินแกงหน่อไม้เลย
เปิดบีเบอร์เบอร์
เฮ้ยชัก
หมอเขาบอกกินเบิด
ฮะ
หมอเขาบอกกินเบิด
อยู่ไหน
หมอเจ้ากินเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยบุญ
ยุงเลย
เขากินจ้ะ
ยุงไว้ต้องไม่ให้
จบไหมเฮ้ย
จะหันนะ
ต้มไหมน้ำมือนะ <laughs> เอาเข้าปากเอาเข้าปากเรียบร้อยบ่ ไอ้ปล่อยวิวไปใช้
ไปแล้ว
ไปที่นี่ไปที่กับเจ้า
เอ
เอตุ๊กป่องเจ้าก็มา
อ บ่เจ้าคือบ่ไปน้ำเล่าจ้ะ
ใช่
เอาไปหม่องว่าวแล้ว แล้วข่อยก็สิไปหับเอาดอก
ไปสิไปดิ
อืม
ไปทำเอาวันนี้6 โมงแรงดิ
อืมน่ะน่ะน่ะเบิ่งเบิ่ง ไปนะแม่ไปเฮ็ดหยังกะยังไปตู้ไปหน้าบ่
จ้า
ไปยังน่ะไปเลยบ่
ตาย ให้ไปวิทย์นะ เขาก็ไปวิทย์เลยเขาไปก่อนเนาะ
ไปคนน้ำไป
ฮะ
ไปคนน้ำไป
ก่อนน้ำใช่เฮ้ย
น้ำอยู่คนไม่เจอ
เอาไปคนดิ สิทายให้ลูก
บอสิเป็นมือกล้องให้ได้เดี๋ยวนี้นะ
ให้คนมายังอ่ะนะน้ำกินก็มีเนาะ
อ้าวเอามาใหม่คนเขามาไว้ที่เนาะ
บอกกินตัวเก่าเบิดก่อน
เอาเบิดก่อนได้คนไปว่าเจนั่นก่อนไว้นอกที่สิเป็นดาวที่มีแต่มันใหม่
เอาไว้หันแล้วให้แมงไหม้ให้แมงไหม้เขา ไว้ อย่าเฉาะอะไรเงินเลย
ไปบ้านเลยทะลองนะ
กระลองนะ
ทะลองเจ้านะ
กระลองข่อยยังบ่มีจักบาท ลุกมาคุยกันจะดีกว่านี่
บ่สั่งยายคางคก
ลุก <laughs> กินกะ
ไม่ใช่
<laughs> อย่าว่าง่าย
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างลุก เขียดบ่แม่นเขียดเหลืองไง อึ่งอ่างมันต้องตุ้ยกว่านี่ อันนี้เขียดอันนี้
มาเว่าข่อยได้มาแล้วเนี่ย
เว้าอีกบ่นะ
ว่าอีกว่าจะถ่ายลูกสาวเธอหัวยอง
ยากเขากลัว โอ้ยเห็นสีเครื่องก่อนนะ
ว่าข่อยก็งึดนะมันแบบมีเมื่อมีสองครอบครัวนี่ที่เราสร้างหั่นแหละ
โบแมน โบแมนเราสั่งอันนั้นแหละสำคัญจ้า
นะฮักเราเพลงที่แต่คนอื่นเราไม่ได้ว่าเอิ้นบ่
เออไผสิบอก
เออแม่เนาะขอบคุณนะคะยายข้างคก
เออ
ขอบคุณค่ะ
มีไฟเว้าถึงเธอนะ
เข้ามาอีกนะคะ เข้ามาดูช่องสาวทองเยอะๆ ให้ดูจบคลิปด้วยนะ
บ่ได้
อย่ากดข้ามโฆษณานะ
เออจังสั้นแล้ววะ
ดูให้จบดูอึ่งอ่างให้จบนะ เดี๋ยวอึ่งอ่างไม่พูดถึงนะ
เบิ่งอึ้งอ่างแล้วก็ตอบไป
มือใดขนาดบุญมีจับกล้องสิกับพิษพนอีก
จับกล้องใช่
จับกล้องเจ้านะ
จับกล้องถอยนะ
มือจะตามมาหุ่งนะ
ไปแหละ
ลบลบ
จักสิแหละคนอ่านบ่เป็นบ่ได้สอน เอออยากเม่นหยังก็เม่นโลดแต่ว่าอันถ้ามันบ่ดีนะฮู้ได้อ่านบ่เป็นแต่ฮู้ได้
หมูวัดดิ
เออถ้ามันบ่ดีได้
เข้าไปหากัน
จะไปใส่ใจเด้อ เอาก็เป็นของเฮาไปสิแหละมีหยังมากินนะ
เนี่ย
นี่เด้นี่ แนวกินอยากซะ
อ่านชาวแก่มัน <laughs> บ่เบิด
5,000 กีบดิ
อันนี้กินน้ำข่อยอยู่นี่กะ
เอาเนาะของกินเนาะ ของกินเนาะ
เอา เบิ่ง
อ่านดูสิไม่อ้วน
อ่านยังอ่านบ่เป็นแล้วเฮ้ย อ่านเอาเองก็ได้
เห็นบ่แจ้งบ่
เอาเป็นวักที่ชนะ ยากวะ คอยละม่วนคืออย่างเราเอา
สาวทองคนสวยสาวทองเป็นเจ้าภาพในงานบ่บ่าวเตียงแต
เจ็บ่ปาก
เสียงห่านบ่
เมียแต่งตัวไปเดิน แบบ
บ่จะดีแน่
ไม่ทำอะไรช่วยเขาเลย
อย่าเขา
เอ๊
เวลาเฮ็ดกะไผสิจับกล้องให้เฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดแหละว่ะ
อาฟังเลย
สาวทองคนสวยสาวทองเป็นเจ้าภาพบ่บ่าวเตียงทองมี แต่งคำพูดเมียบ่าวเตียงทอง แต่งตัวจะออกเดินแฟชั่นครอบครัวชี้นิ้วใช้คยออื่นทำครอบครัวกิ่งกือขีดล่างเมียบ่าวลี
เดิน ครอบครัวเดินเช่นนี้
ก็ทำอะไรเลยยืนตัวอยู่เฉยกินแรงสาวทองคนเดียว
เพิ่นกิน
เอ็ก แอดสาว
บ่แม่น
กินแรงเพิ่นผู้เดียว
บ่แม่นได้ปลาลุงเอ้ยเพื่อน
ตายแล้วสาวทองตายแล้วเดี๋ยวนี้ ตายคักๆเลย
พังข่อยเว้า เพื่อนข่อยบ่ได้เป็นแบบสั้นพ่อแม่พี่น้อง
สี่มือเด้อจะ
โอ้ยเบิ่งแน่งัวสิเข้าแล้วฮะข่อย เอามันแลน
เอาแม่เอาไปดิแม่
คันทุนคันทุนคันทุน
ไปดิแม่ถ่ายคลิปนะเล่นในง่วนอ่ะโอ้ย
คันทุน คันทุนคันทุน คันทุนไปไปไป เอามามามานี่นี่นี่ เอาเข้าไปนะแม่
นี่โอ้ย
ไม่นิ่มโชคด้วย
เอาอะไร
คนเฮียบุมี
นี่เก็บมาตี
พูดอยู่ อย่างนี้ ไก่ ทำไมยิ่งนกยิ่งหนูพูดเลย
โอ้ยก้อนแห่กันนะ
ไปแล้ว
บ่ทันเริ่มไปแล้ว
ไปเก็บใบเด้อก่อนแห่เด้อ
ตูเก็บใบเบิดเลย
โอ้ย มันก็ยากมันก็หู้เลยเนาะ
เห็นว่านี่ขอซี่นิ้วให้สาวทองมาได้งัวนี่
ไรเบิด
ไปได้เบิด
ได้เบิดมึงไงนี่
จับคนทุนแดนเลย
นี่เขาบอกให้คนน้ำคนบ่คนเนาะ
เออ
ที่นี่แม่ที่นี่แม่
ซี่นิ้วเก็บน้ำเข้าบ้าน เก็บน้ำเข้าบ้านเดี๋ยวมาเธอก็กินด้วยกัน
ถ้าไม่เก็บแล้วไม่ให้กินนะเจ๊
เออถ้าไม่เก็บเราไม่ให้กินนะ
เอาล่อมาดิ
ฮะ
ล่อเพื่อนเลยเนาะโจมานี่แล้วเอ้ย
หลังตีนมันตี
สามแพ็ครอด สามแพ็ครอดลองดู
ยันไหลกิ้งกา
<laughs> ไม่ใช่อันนี้บ่รถเพิ่นใหม่ครองนะเฮ้ย
หืม
รถนี้บ่
แม่มีอ้วนมาอันนะแม่มามีอ้วน อันพี่นางเราลงไหวขนมเนี่ย
โมแมน
มันใช่เลย มันใช่เหรอ
<laughs> สองชั้นเลย
โมแมน
บ่เท่าเฮ็ดซี่แบบผู้ดีกับเธอนะมันกว้างอะไรมันสูงอะนะบ่เท่าหิวซี่แบบ
เอานอนลงเลยอ่ะเงิน
ทำยังไง
บ่แม่นนอนให้มันหน่อยนะ
นอกจากคือกันเลย
ไปไปไปเก็บเก็บ
เห็นไหมเห็นไหม มันไส้ข่อยแล้วมันไส้ข่อยแล้ว
ไป จับกล้องให้หรอก
เห็นบ่ โอ้ยเพิ่นบอกแม่ควรเพิ่นก็ยังอยากเถียงเพิ่น
บ่ได้เถียงข่อยดีใจได้ข่อยชื่นชมเจ้าเด้เจ้า อย่างนะ
เพิ่นฮะ
เจ้าเป็นอย่างนะกินเนี่ยนะลืมเลย
เจ้ากินแรงข่อย
เออ
จะแม่นอะไรนี่ป้าลุง
เออ
เพื่อนบอกว่าถ้าไม่ขนแล้วไม่ให้กินน้ำนะด้วยนะสิ
อืม
เขาบอกกินน้ำก็เลยคน
<laughs> น้ำมีประโยชน์อ่าน
เอ้า นี่พลอยเนาะนี่เนาะเอา
มันกรอบเนาะ
ไม่ใช่ซี่นะพลอยโปะ
ไปเจนั่นบ่วันนี้ ไปเจนั่นบ่วันนี้
ถ้าเขาบอกว่าบ่ให้กินนี่บ่ได้ผลนั่นนี่
เออ
บ่ได้สออะไร
ไม่กินเนื้อผูขวดใส่กินน้ำกระตุกเลยเนาะผู
โอ้ก็เย็นนะเจ้า
<laughs>
เวียนอย่างไรแบบเย็นที่จ้อยอะเจ้าเบิดแล้วนี่ เออประตูไปนะ
นี่
ไปไหน
ไปไถนาเนาะ
บ้านเข้าเด้อเฮ้ย มาแรงมาแต่นั่นไปบ่
ไปนะ
ไปทำอะไรไม่ได้ไปหว่านข้าวไปไถหุ่นเฉย
เออ
หาหน่อไม้
โอ้
ว่าไปย่างตามเด้อ เอ้ยไปก่อนจ้ะ <laughs>
นี่ถูกไง
บ่ย่างเนี่ยมันสิสั่นเด้อเฮ้ย
นอนย่างจานที่ข้างเนาะ นอนกินอย่างเดียวนะเธอ
ชี้นิ้วเพียงเดียว
ชี้นิ้วอย่างเดียวนะ
<laughs> อย่าเห็นหน้าแล้วเลยน้อยเป็นอะไรดี
เป็นอะไรก็งาม
อันหลังได้เลยจ้ะ
แล้ว
อันเป็นตุ่มกระติ่มแบบจ้ะ
โอ้ว่าเราก็อยากกินเนาะ
กินยังกินข้างคกนะ
บ่ อยากกินนั่น กบใหญ่เผา
เมื่อคืนนี่
เผา
โอ้นี่นะอยู่นี่
มีไหม
แคมทุ่งนานี่
มันไง
มันนอง
มันเอฟอัพ
สามโต๊ะแต่เอาบ่ได้หมดน่ะ
เอานั่นตักเอาติ เอายัง
เขียดตะโม่เมื่อคืน
เอาตัวนี้
ไม่เขียดตะโม่กับอันไม่กระโดนเมื่อคืน มีหนึ่งข้างคือหนึ่งข้อ
เออมีโอ้ใช้มาขวงอ่ะ เอ้าขวงกินแล้ว
ขวงเขากินตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มันได้บ่หลายเฮ้ยได้ถ้วยหนึง
ว่าจะได้กินไม่ขนมหน่อยเลย ลงให้
มันมีตู้ซื้อมาเด้เต็มถ้วยเฮ็ดถิ่มนี่ชื่อน่ะ
ว่ามันบ่แซ่บ
เสียดิ
เมื่อคืนเนี่ยมันอยู่ไหน
เออข่อยอยากกินของเจ้า
มีตู้ชื่อมาโดไว้ตู้จะได้มือเท่านี้ย่ำมีไปกิน
ขอมือด้วยเนาะ
จับกล่องมึงไปหมด
เพราะแล้วมันลายแล้ว
เพื่อนเพื่อน อันนี้เพื่อนคนได้ป่ะเนี่ย
ทับเตื้อยเนี่ย มาเตื้อยกัน
เอา พะเล
ไปฟังเชื่อว่า
ลุย ลุย พะเลไปคนคนเพื่อนเฮาบัดนี้ เปลี่ยนกันแล้วอ่ะ อ๋อเออ มีคนผู้เดียวมันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวมันจะท้องแตกค่ะ
เปลี่ยนกันที่นี่บ่
เออเปลี่ยนกันสิแล้วเนาะ ธรรมดาเลยเพื่อนกันต้องรักกัน
แบ่งกันทำ
แบ่งกันทำค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าสาวบายเป็นคนจับกล้องอย่างเดียวอีกบอก ทำไมไม่ขนน้ำซอยเพื่อนเลย
เออตอนนี้เพื่อนค่ะจับ <laughs>
ไม่เอาเปรียบกันนะ ที่เปลี่ยนกันที
เออ เปลี่ยนกันชี้ <laughs> ป้าเขาเหี่ยวไม่ใช่ โอ้ กระเพาะสิขึ้นบ่นี่ โอ้ อันก็เป็นโกดังนี่แหละ โกดังบ่เตียง
โกดังข้างแน่เนาะ ขี้ฝุ่นได้อยู่
โกดังเก็บเครื่องเนาะ
เก็บของขาย
ขี่คันนั้นได้บ่ไปนะ ข่อยอยากขี่คันนะ
มีว่าน้ำมันเลย
โอ้ โตก็เติมติเนาะในปั๊ม
บ่ อย่าน้ำมันออกจากเฮือน
ชั้นไหนเอาเว้าเลย เออ เว้าอยากขี่คันนั้น มีว่าน้ำมันออกจากเฮือนว่ะ ข่อยรถ
ดูดใช้ ดูดใช้ได้น้ำมันข่อยก็ข่อยให้อยู่ดอก
ดูด
ดูดเอา
ให้ข่อยขี่วะ <laughs> เออ ซอยกัน ซอยกัน เพื่อนกันเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกจ้า
มี
มีเหรอ
ถ้ามันไม่พอใจก็เป็นเตะ
เอ้ย ไม่
แบบนี้แหละเพื่อนเนาะ
เพื่อนกัน เพื่อนกันนะ มีทั้งตายหล่อนตายดกพุ้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ตายธรรมดาเด้ แม่นบ่เฮ้ย อันนี้คือคำทักทายเพื่อนกันค่ะ
เฮ้ย ไปไหนอีไตลอนนี่
เออ เพื่อนกับแบบว่าเพื่อนรุ่นน้อง
คือการว่าหยอกค่ะ
บ่แม่นคนละรุ่นดอกพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย อะไรอ่ะ
สบาย อันนี้ สบายนี่อายุน้อยกว่าสาวทองหลายปีอยู่
ข่อยแฮงหลายปี อุ้ย ไตลอน
สาวเงินนี่ 22 ปี แม่นบ่
จ้า
ข่อยลื่นเจ้า โอ้ 20 ปลาย ข่อยลื่นเจ้า 10 ปี
10 ปี
เออ ข่อยลื่นเจ้า 10 ปี แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
จ้า
ตบหัวเล่นเลย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ อันนี้ได้จักปีนี่ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ 7 ปีเหรอ โอ้ 7 ปี อันนี้ปัญญาแล้ว <laughs> ไม่ ปัญญามัน 17 ปี <laughs> 17 ว่าจะ ปัญญามันได้ 17 <laughs> อันนี้ 22 อันนี้สติพอบ่ โอ้ เนาะ ฮะ งัวตัวนั้นมันจอบอยากเข้ามาอีก 17 บ่หรือ 27 17 เออ เออ 17 ยังบ่ได้พอแต่งงานได้มีลูกสองโตแล้ว เออ มัน
7 ปีมีลูกยังมันถึงนะ
ของไผเฮ้ยนี่ ของเฮาบ่นี่ ห่วย
แกะไหม
เป็นตาอยากแกะแท้ บ่
เฮ้ย เขาชอบอะไร
เอาว่าของเฮา เฮาจะชอบแล้ว ว่ามันคันอะไร คันมืออะไร นี่เพื่อนข่อย 17 ปี มีลูกสองโตเด้อ มีแต่โตแม่เบิด 17 ปี ที่เหลือมันฝากธนาคาร ที่เหลือ
ถอดออกมาอยู่
ที่เหลือมันฝากธนาคาร อันลูกตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งนี่ ตัวที่สองตัวนี้นะ ตัวหนึ่งไปโรงเรียนตัวหนึ่ง
17 ปี
17 ปีมีลูกสองตัว ตัวเมียหมดค่ะ
ผู้ไม่มี
ตัวผู้ไม่มี มีแต่ตัวเมียค่ะ ส่วนตัวผู้เป็นของเราเอง
ซื้อของแจงตู้ถึง
หมากม่วงอันนี้หมากม่วงมาแต่นาบ่ บ่ เรียกว่าหมากม่วงมาแต่นานะ สาวข่อยนอนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวหัวยองข่อยนอนแล้ว สาวกิ้งก่ากิ้งกือข่อยนอนแล้ว อีหล่าคำแพงของอีแม่นอนแล้ว อึ่งอ่างนี่ อึ่งอ่าง
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่ตัวอะไร
เขียด
เขียดอะไร
เขียดน้ำโมจอย
ไม่เป็นตากินเลย
เขียดน้ำโมตัวมันเป็นพยาธิ
พูดซะมันเป็นตากินเลย
เขียดน้ำโมตัวมันเป็นพยาธิเด้
น้ำโมไข่ไข่
โอ้ อันเขียดน้ำโมตัวเฮาควัดในขุมเลย เบิ่งขามีแต่พยาธิ
บ่ ยามนั้นพุ่น
ยามแลง ยามแลง
เป็นตาอยากเลย
เขียด มีหยังเคยกินมื้อนี้นะอยู่เฮือนน่ะ ฮะ มีอะไร หาให้เพื่อนกินหน่อย มันจะได้มีแรง
จะมีแรงหนากัน
จะได้มีแรงว่า เอ้ย ไผอยากซื้อก็ซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แพ็ค 95
แพ็คละ 95,000 บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เพิ่นเอาไว้กินอันนี้นะ น้ำเพิ่นกินเอง เพิ่นเอามาแต่ไทยพู้นเนาะ เสียภาษีมาคักแน่เด้ กินน้ำไทยได้นี่นะ รักคนไทยค่ะ รักทุกประเทศ
รักทุกประเทศที่ไม่ได้เกลียดเรา
เออ รักทุกคนที่เขารักเรา เห็นใบชะนีนี่เดี๋ยวอุ่นใจเด้ จักกล่องบ่ ให้จักกล่องแน่บ่ ว่าเห็นใบชะนีแหละ ของเฮามีอยู่บ่จักกล่องวะ
มีหรอกจ้ะ
ตาย พอสิเว้าให้ข่อยดีใจ ตั๋วข่อยก็ได้ดอก
เนี่ยคือสิเมียงวะ
บ่เงี่ยงไปใช่เนาะ
ไปสิเด้
เอา เดี๋ยวเอ็ดหันติ
ไปสิเด้เนาะ
เอา เออ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ ยังอยู่แพ็คหนึ่ง เดี๋ยวให้เพื่อนข่อยไปเอา
เหมือนมันจะเงี่ยง
บ่เงี่ยงไปใช่นะ มัน
จักแพ็คว่าเบิ่นนี่ 50 บ่
ไม่รู้
60 บ่
บ่
ตัว 60 จัง
บ่ เต็มหลังรถมันบ่นี่ เพิ่นเอาน้ำไทยคนใดมากิน ไปเอาเองอีกได้
ไปตรงไหนว่าง
ไปวัดนี่ เจ้าได้ไปบ่ ใช้เอาของไทยมากินอยู่บ่น่ะ แซ่บบ่ น้ำไทยเฮา
แซ่บ หอม ใบเตย
แม่นบ่ ห่วงเขาหรือใบเตย
แต่ว่าใบเตยเนาะ กินหอมๆ ใบเตย
อร่อยมากเลย โอ้ย มันจะแค่น้ำบัดนี้ น้ำเข้าสมองช่วยบ่ได้เด้อ มีหยังไปไทยแล้วได้หยังมากินนะ
แล้วของไทยนี่
เอามากินนะ หิวข้าวนี่
ไผไป
เอาผัวเจ้าไป
มีอยู่
อะไรวะ จะนอนเลยเหรอเนี่ย
ไปหากินในตู้เลย มีก็กิน ไม่มีก็แล้วแต่
ลุก
ร้องไห้
อะไรวะ
มึงชมหาเราก็เริ่มแล้วว่า
เบิ่งแน่เนาะ หาก่อน หาของในตู้เย็นก่อนเด้อ นี่
ชิเอามากินเลย
หมาน้อยบ่กิน
โอ้ย ตู้เย็นมันงามอยู่น่ะ
เอางามก็งามแล้ว บ่แม่นตู้กัน กันอยากได้ตู้แบบนี้เด้ ซื้อให้นะกว่าใบหนึ่ง ซื้อให้แน่ นี่เงิน เงิน เงิน มาเอาของกินนี่เงิน โอ้ ของกินเยอะแยะ อยากกินอะไรล่ะ ผลไม้ ผลหมากรากไม้ มีสารพัด เอ้า สิจับประตูไว้ให้
อะไร เอาอะไร
นั่น
นี่เหรอ
บ่ดีนะ เออ
อะไรอ่ะ
บ่เอากล่องดำทางลุ่ม บ่เอา เอาตัวนั้นดีกว่าจ้ะ เอาถุงนั้นดีกว่า
มันมีอะไรกินเนี่ย
ฮะ ไปก่อนเด้อ เป็นหนี้เขาแหละ <laughs> มาเปิดตู้เย็นแล้วเป็นหนี้แหละ เขาฮ้องหาอะไร อะไร
บุญ บุญ เบิ่งดูหาเรายังมาคืนน่ะ คืนบุญน่ะ
โอ้
เอาชิ้นมาให้โอ้ย
แล้วเอาหนังเอาตีนมาให้ต้มใส่สมผักไปจัก อ๋อ ฮะ แล้วเอาอย่างเดียวมาให้ล่ะ อ๋อ ฮะ เอาของมาคืนบ่ ไม่ ก็ดีแท้ ก็ดีแท้ อ๋อ
ป้าไปนั่งก็รู้
มาผู้เดียวบ่ อ๋อ แล้วเอาน้ำมาให้กิน
กิน เดือน ไป เดือนบุญ มาคืน
ยก ยก ยกจ้ะ อ๋อ หัวเรือหลายสิไปยกเอาหรอก จักแพ็กจักใด
บ่เอากิน พากินกันกิน
บ่ได้กินได้ อุตส่าห์ยอม ยันเบิด
เฮ้ย เอาไว้ได้บ่
นี่ นี่ไว้นี่
ไปแล้วลุง ไปบอกมันต้นกินที่นี่
ถ้าฮู้ว่ามันเหลือหลายปานนี้ก็สิยกเอา ยกเอาโลดแหล้ว อันนี้ ตัวเรายอมกินอยู่
เขากระแดงกระเดือ
น้องเงิน เมื่อไหร่เข่าก็ยอมกิน เหลือบักหลาย
เอาไปนั่นแหละมันเหลือจะเฮ็ดเบ้า
โอ้ยยอมกินยันหมด
โดนยัดใช่ยัดใช่เด้
เข่าเป็นไรโชค
โอ้ยแบบนี้แหละเนาะเวลาเป็นงานนะเนาะ เสียดายเนาะ เขาหนึ่งแล้ว อุตส่าห์ยอมกินเนาะเงินยังเหลือหลายดีดี ฝนตกเคย ห่วยห่วยห่วย ยังเป็นลังนะสะนั่นก็แม่นบ่นะ สมเหลี่ยมนะ
นั่นโป้บ่นะ
ฮะ
โป้แล้วลืมยางบ่
โป้ โป้ก็มีอัน ยังเคยต้นยังนี่นะ โอ้กกใต้ใบอันที่มันว่ามันบ่
แม่นบ่ดอกใบบ่แม่น
แม่นเนาะ หยาหนวดแมวบ่ อันที่อัน แมวมันป่วยแล้วมันเอาไปกินได้ แม่นบ่วะ แน่นอนคือมาตายแท้ มาเลย เอายังอยู่สนอ โป้โป้เฮ้ยตัวนั้น
ย่างเลย
โป้หรือว่าเราขาวนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง
นนยางนนยาง
นนยาง บ้านนนยางนั่นเอง <laughs> จักแพ็กเฮ้ย
นี่มาได้แพ็คเรากิน
เก้าแพ็ค อันนี้น้ำส้มเหลี่ยมบ่ มีแห้งจ่อย เหล้าขาว กินตัวนี้แหละมันจะเมาง่าย
บ่เปลืองอีก
ตัวเปลืองอีก
ชื่อหอมพวกเขาใช่ไหม
กินกึกเดียวกับแบบห้อนท้องตรวจด้วยนะ รุ่นแบบว่าห้อนท้องตรวจแล้วนะ เนาะเฮ้ย ครีมทาผิวนี่ก็เบิดอายุแล้วยังบ่แบ่งกันใช้อยู่
แบ่งปันกันใช่บ่ แบ่ง
ปวดโพว้าวหลายเทื่อ
นั่นเราไปจับสลากเฮ็ดสิเฮ็ดดินนะ
จับฉลากให้เล่นจับเจ็บหยังปั่นคนแล้วกวดสองกวดได้จับเฮ็ดหยัง มาเด้อมาเด้อแจกเด้อสาวพ่อแม่พี่น้องไผมาหาอยู่เพื่อน FC นี่ชาวใบสิแจกครีมทาผิวนี่ นี่ เอาบ่เว้าไว้ยาแล้วกันเว้า <laughs> ถ้าผู้ใด
สาวทองเป็นคนชื่อดิ
ราคา400,000 กีบดิ
อันละบาท2 บาท
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ยมันเบิดอายุแล้วก็แบ่งกันใส่ตัว เอาไว้เฮ็ดไปซะ
มันบ่มีนะมันบ่มีแล้วเขียนอายุนะ
คือบ่เฮ็ดมันแล้วเนาะ
แต่ว่าพวกอันที่เฮากินแนวอื่นนะมีแต่อันนี้บ่มีใดมันมีบอกแล้วว่าเบิดอายุเพิ่น อันนี้ได้มีบ่เพิ่น
ทาแล้วผิวเปื่อย
มันก็เด้อ ไล่เบิ่งก่อน
ไล่ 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 เฮ้ย ไล่เงินไล่คำให้เพิ่น อันนี้น้ำปลาแมงดา ขวดเท่าไหร่นี่
15,000
15,000 กีบ
เอาไหม
บ่
แม่นน้ำปลา น้ำพริกแมงดาเด้
เยี่ยวแมงดา
เอาได้เยี่ยวยาว
เอ้า เจ้าสิว่าไปช่างอันนี้นะ ข่อยเว้าว่ามันถูกแล้ว เยี่ยวแมงดาอีหลีละ อิหยัง มาตบไปแปะปะเปอะได้ เสียเวลา มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยากระเพาะ อันนี้ยากระเพาะ
ยากระเพาะ
ยากระเพาะ กินแล้วเป็นกระเพาะ เกิบกามาดาว กามาดาวเทียม กาแฟ มีฮอดหมวก ถุงมือ ไม้แขวนเสื้อ อันตากกางเกงใน โอ้ สมุนไพรหลายอย่างเด้อจ้า ไป โอเค คลิปนี้เฮากะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองกะไปแล้ว บ๊ายบาย